อย่าทำหน้างั้นสิครับ ไหนยิ้มหน่อย
ก็ฟ้าเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ
เห็นว่าเคสด่วนจริงๆอ่ะ ดาวเหนืออย่าโกรธฟ้าเลยนะ
บนโลกเนี้ยถ้าไม่ใช่ปิ้นอะก็คงไม่มีใครทนฟ้าได้หรอกนะรู้ป่ะ
คนอย่างคาบคลื่นอ่ะ ถ้าไม่ใช่ดาวเหนือก็ไม่มีใครเข้าใจเหมือนกันนั่นแหละ
วนมาหากูเฉยเลย
เออก็จริง คนอะไรอะ เดาใจโคตรยากเลย ทั้งปากหนักแถมยังปากแข็งอีกด้วย พื้นทำอะไรเนี่ยปิ้นอยู่ตรงนี้
ปิ้นอยู่แล้วไงอ่ะ ก็อยากให้ลองว่าปากแข็งจริงหรือเปล่า แต่ก่อนอาจจะใช่นะ แต่ตอนนี้เนี่ย คลื่นปากนุ่มบอกรักดาวเหนือได้ทุกวันเลยนะ คลื่นรักดาวเหนือ คลื่นรักดาวเหนือมาก ไอ้ปิ้น รักดาวเหนือ ดีไหมครับ
เอ้าคุณ
ขอโทษนะคุณที่มาสายอ่ะ พอดีมีเคสด่วนอ่ะ ที่โรงพยาบาลหมอไม่พอผมก็เลย
โอ้ความเหนื่อยจงหายไปเพียง
ผมกลัวคุณโกรธมากเลยนะเนี่ย
มันเป็นงานอ่ะผมจะโกรธได้ไง อีกอย่าง ผมโตแล้วนะ
แต่ดาวโกรธ
ขึ้น
ผมว่า ทานข้าวกันดีกว่า
ฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่บอกอะไรดาวเลยนะ กลับช้าก็บอกแต่ปิ้น ความสำคัญดาวคงลดลงแล้วแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะดาวแต่ว่า แต่ว่าดาวเองอ่ะ ก็หนีไปนอนคอนโดให้ขึ้นเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วปล่อยให้ฟ้านอนเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย ฟ้าต้องโกรธดาวใช่ป่ะ
ไม่ได้ฟ้าห้ามโกรธดาว
ดาวก็ต้องห้ามโกรธฟ้าแต่แฟร์นะ
อ่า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 กินข้าวกันครับมา เดี๋ยวคืนฉีกให้นะ อ่าอ่าอ่า อืม
เอา
อร่อยไหมครับ
อืม